นี่คือตำนานผู้ก่อตั้งมอเตอร์ไซค์อินเดียน การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้น หนึ่งในนั้นมีชายแก่ขับมอเตอร์ไซค์ตรงประหลาด ถึงแม้มันจะดูไม่เข้าท่าแต่ภรรยากลับเชียร์สุดเสียง เมื่อการแข่งเริ่มขึ้นทุกคนออกตัวทันที แต่กลับมีแค่ชายแก่ที่ไม่ยอมไปไหน จนสุดท้ายต้องขอให้คนเข้ามาช่วย ชายแก่เร่งสปีดไปอย่างช้าๆ แต่คนอื่นๆนำหน้าไปไกลเรียบร้อย ชายแก่รั้งท้ายจนไม่เห็นโอกาสชนะ ทว่าในเวลาไม่นานมอเตอร์ไซค์ของเขาเร่งสปีดเต็มที่ จากที่รั้งท้ายเขากลับพุ่งแซงหน้าคนอื่นแบบสายฟ้าแลบ จนสามารถขึ้นนำเป็นที่หนึ่ง นั่นเพราะเขาใช้เวลาเป็นปีๆในการสร้างมอเตอร์ไซค์คันนี้ แต่เมื่อถึงทางโค้งเขาคุมรถไม่ไหว จนทำให้เสียการทรงตัวและล้มจนได้ ผู้แข่งขันคนอื่นตามทันพร้อมกับหัวเราะเยาะเขา เขาไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้อีกครั้ง เพราะต้องการแรงผลัก แต่นี่ไม่ได้ทำให้เขาหมดหวังสักนิด เขาได้เข้าการแข่งขันใหม่อีกรอบ คราวนี้เส้นทางมีแค่ทางตรงเท่านั้น แถมเขายังได้ต่อเติมมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาใหม่ เมื่อขับออกรถส่ายนิดๆ แต่ทว่าไม่นานก็เริ่มคงที่ ในเวลาไม่นานเขาเร่งความเร็วได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีคนสังเกตการคอยตรวจจับไว้อยู่ และทันใดนั้น ชายแก่ได้ไปถึงความเร็วที่ไม่มีใครสามารถไปถึง นั่นคือ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง